ซึ่งสองเหตุการณ์นี้ จะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนมิถุนายน กับ ลากยาวไปจนถึงประมาณกลางเดือนกรกฎาคม ลาออกเพื่อพ่อ ติดคุกเพื่อลูก เอาละครับท่านที่เคารพครับก็มาถึงเรื่อง ลาออกเพื่อพ่อ ติดคุกเพื่อลูก ซึ่งสองเหตุการณ์นี้ จะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนมิถุนายน กับ ลากยาวไปจนถึงประมาณกลางเดือนกรกฎาคม ลาออกเพื่อพ่อ ติดคุกเพื่อลูก จากการตรวจสอบ ล่าสุด กลุ่มรัฐพันลึก ยังมีความหวังว่า แพทองธารจะตัดสินใจรับข้อเสนอ ที่ถูกเสนอไปแล้ว ว่าให้นายกรัฐมนตรีแพทองธาร ลาออกจากตำแหน่ง เพื่อเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี คนใหม่ และนายกรัฐมนตรีคนใหม่กับรัฐบาลใหม่ จะได้ทำหน้าที่ในการแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ ที่กำลังเกิดขึ้นและมันจะเป็นวิกฤตที่รุนแรง เหล่าบรรดาผู้อาวุโสในรัฐพันลึก ยังหวังลึกๆว่า แพทองธารจะตัดสินใจ ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สำคัญที่สุดก็คือลาออกครั้งนี้ อาจจะช่วยให้ คุณพ่อตัวเองรอด จากการที่จะต้อง ใช้ชีวิต ในคุก ซึ่งก็ไม่แน่นะครับว่าจะเป็นการติดคุกเพียงแค่ปีเดียว หรือไม่ ถ้าหากศาลวินิจฉัยว่ายังไม่ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว และวินิจฉัยต่อไปว่าเป็นขบวนการในการละเมิดอำนาจศาล ก็ต้องบวกไปอีก6 เดือน และยังพิสูจน์ต่อไปว่าการกระทำ ของ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ ซึ่งร่วมมือกันเอานักโทษออกจากคุกโดยไม่ขอ อนุญาตศาลนั้น เท่ากับการหนีคุกและการหนีคุกก็ว่าไปอีก4 ปี ในขณะเดียวกัน ก็ต้องมีคนไปยื่นว่าการยื่นถวาย ฎีกาเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการส่วนบุคคล ของทักษิณชินวัตร เป็นการยื่นถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษถูกต้องหรือไม่เพราะในขณะที่ยื่นถวายฎีกานั้น ทักษิณชินวัตรไม่ได้อยู่ในสภาพความเป็นนักโทษ ก็ต้องไปดูผล ว่าถ้ายื่นไปแล้วแบบนี้นี่ ถือเป็นการ กระทำที่ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือไม่ นั่นคือกระบวนการหลอกต้ม เพื่อยื่นขอพระราชทานอภัยโทษ ท่านทั้งหลายครับ ก็ว่ากันไปอีกกันหนักกันไปอีก ดังนั้นโอกาสที่ คุณทักษิณจะไปติดคุก แล้วคิดว่าติดคุกแล้วจะอยู่เพียงแค่6 เดือน หรือ จะอยู่แล้วไม่กี่สัปดาห์จะทำเรื่อง ตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ ไปติดคุกที่บ้าน อย่าคิดว่า จะหวานหมูนะครับ มันไม่ใช่หมูหวานอีกแล้วนี่ เพราะถ้าเจอกรณีละเมิดอำนาจศาลเนี่ยอธิบดีกรมราชทัณฑ์รองอธิบดี ทั้งสองคนผู้บัญชาการเรือนจำพัสดีนายพงนายแพทย์ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือแม้กระทั่งนู่นแหละครับแพทย์ประจำโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ก็เข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลทุกคนก็ต้อง รับโทษนอนเนาะ แรกเลยก็ติดคุก6 เดือน ติดคุก6 เดือน ก็เป็นความสุ่มเสี่ยงนะครับ ที่คุณทักษิณแกจะต้อง ตัดสินใจ และคุณแพทองธารก็ต้องตัดสินใจด้วย ซึ่ง ข้อมูลที่ผมได้รับ ก็ยังยืนยันอีกครั้งว่าทางกลุ่มรัฐพันลึกเนี่ย ยังรออยู่ รอว่าถ้านางแพทองธารชินวัตรกลับมาจากมาเลเซีย เขาจะคุยกันเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง เรื่องขอให้ แพทองธารเสียสละ ด้วยการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และก็เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยมีเงื่อนไขว่าพรรคเพื่อไทย ยังคงเป็นพรรคร่วมรัฐบาล เหมือนเดิม ยังคงเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเหมือนเดิม เพียงแต่ว่า พรรคเพื่อไทยไม่มีนายกรัฐมนตรีเป็นของตนเอง นายกรัฐมนตรีก็จะมาจากแคนดิเดตที่เหลืออยู่แล้วครับแต่ไม่ใช่นายชัยเกษมนิติสิรินะครับมันก็จะมาเป็นคุณอนุทิน คุณพีรพันธ์ท่านพลเอกประยุทธ์ก็เหลืออยู่3 คนตอนนี้ ก็ต้องรุ้นกัน ว่า แพทองธารจะยอมรับเงื่อนไข ในการเสนอให้ลาออกเพื่อพ่อซึ่งเป็นการเสนอครั้งที่สอง เสนอครั้งแรก ผลตอบรับมาไม่ดีเท่าที่ควร หลังจากเสนอไป พลพรรคของ พรรคเพื่อไทย คนสนิทของคุณพ่อ ของนายกรัฐมนตรีก็ออกมาถล่ม อนุทินชาญวีรกูลและพรรคภูมิใจไทยเละไปเลย โดยใช้กรณีหัวเลือกสว เอามาถล่มจนกระทั่งตอนนี้สภาพอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย มาลอกมาแลกเต็มที ไม่รู้ว่า ถ้ามีโอกาสขึ้นไปนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย จะไปได้กี่น้ำ